เจอร์เก้นคล็อปลาออกข่าวช็อกเด็กหงส์ทั่วทุกมุมโลก ล่าสุดได้มีการประกาศออกมาจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าตัวเขาจะลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ จากการหมดไฟหมดพลังและต้องการพักผ่อนแล้ว จัดว่าเป็นข่าวที่สุดช็อกที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน เพราะนี่คือสุดยอดกุนซือในตำนานที่ดีที่สุดที่สโมสรเคยมีเลยก็ว่าได้พาทีมครองความยิ่งใหญ่พร้อมทั้งสร้างสถิติสุดยอดมากมายไว้อย่างน่าจดจำโดยเฉพาะการหยุดสถิติการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ทำไม่ได้ตลอด 30 ปีลงอย่างสวยงาม และคล็อปยังพาทีมกวาดแชมป์ได้ครบถ้วนอีกด้วยทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์สโมสรโลกแชมป์ซุปเปอร์คัพแชมป์เอฟเอคัพและคาราบาวครับนี่คือคนที่แฟนหงส์รักมากที่สุดจากหัวใจ แต่การที่ได้รู้ถึงข่าวนี้ก็ทำให้หลายคนหัวใจสลายอย่างเจ็บช้ำ แต่ถึงอย่างนั้นผู้ชายที่ว่าเจอเก้นคล็อปก็จะยังอยู่ในความทรงจำที่สวยงาม และอยู่ในหัวใจดวงนี้ไปตลอดกาลอย่างไม่มีวันลบเลือน ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง โชคดีครับบอส